สวัสดีค่ะ มาละ อ่า สวัสดี one two three four five เคยได้ยินปะเพลงเนี้ย เก่าอ่ะ <laughs> เออ เฮ้ย <laughs> ลูกคิดจำได้ปะ เออ <laughs> นั่นแหละ อ่ะนั่นแหละ นั่นแหละ เฮ้ย ลูกคิดขำไม่ใส่หน้าเลยอ่ะ เฮ้ย ลูกคิดมัน มันแบบมันแบบ คือลูกคิดนี่เป็นคนที่ แบบใส่เสื้อสิริมงคลดูดิ แล้วแถมแบบพี่มีพี่มีส่ง message ไป บอกว่าเสาร์อาทิตย์นี้เรียนปกติ สิ่งที่ลูกคิดตอบมาคืออะไรรู้ป่ะ มันส่งแบบว่าลูกคิดเขาก็ส่งสติกเกอร์มาเป็นหมาหันอย่างเงี้ย <laughs> แบบอะไรอะไรอย่างเงี้ย ส่งสติกเกอร์บอกน้องคะอ่าไม่ไม่พี่เขียนแบบพี่เขียนสั้นๆเลยบอกว่าทุกคนเสาร์อาทิตย์นี้โรงเรียนเปิดตามปกตินะ ส่งสติกเกอร์มาค่ะหมาหัน <laughs> แบบเหมือนประมาณว่าจะพูดว่าอะไรนะ อะไรประมาณนี้นะอ่ะแล้วเราคุยกันเรื่องในเรื่องมีสาระกันก่อนอ่ะถามว่าวันนี้เราอยากมีอะไรให้สอนเป็นพิเศษไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่จะดู สำนวนสำนวนเนี่ยยังยังกำลังคิดอยู่เลยว่าโจโจ้สอบสำนวนอะไรอ่ะยังไม่ได้ข้อสรุปเลยอ่ะ งั้นพี่สอนเรื่องคำว่า exchange student แล้วกันเนาะอ่ะดูนะ วันนี้จะสอน exchange อ่า ใช่ใช่ตรงเนี้ยมันคือความน่าสนใจของมันคืออะไรรู้ป่ะ คือการเอาคำนามมาขยายคำนาม เออ คือการเอาคำนามมาขยายคำนาม ตัวเนี้ยข้อสอบอ่ะ พวก แอด เคยออกนะ ถามว่าข้อสอบ แอด ออกอะไร สมมติว่าหนูว่ามีคำว่า คำว่าคำว่า school bus เนี่ย ข้อสอบนะ มันจะออกอย่างนี้ ประมาณว่า exchange ก็คือแลกเปลี่ยนใช่ปะการแลกเปลี่ยน student ก็คือนักเรียนดังนั้นรวมกันแปลว่า นักเรียนแลกเปลี่ยนประมาณนี้นะ สมมติกรณีเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เขียนเกือบตกจอ เออ เขียนเกือบตกจอไปนิดนึง แต่พอยังได้อยู่เนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะเห็นว่า exchange student นะกรณีเรามีนักเรียนแลกเปลี่ยนหลายคน เราเติม s ที่ไหน ใช่ เราต้องเติม s ที่ stu- เอ่อคำว่า student นะคะ ประมาณนี้เนาะ students นะคะ นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนเดียวเราก็ใส่ an ใช่ไหม exchange student เนี่ย ลักษณะแบบนี้ สิ่งที่ข้อสอบออกก็คือว่าเวลาเนี่ยเราเอาคำมาขยายโดยเฉพาะลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะ เคลียร์นะ นี่คือการเอาคำมาขยาย จำไว้เลยว่าคำที่อยู่ในตำแหน่งหน้าจ้ะ มันจะ ปกติอ่ะโอเคเอาใหม่ ปกติเราใช้ adjective ขยายคำนามใช่ปะแต่ถามว่าเรามีการใช้คำนามมาขยายคำนามปะมีเราสามารถเอาเอาคำนามมาขยายคำนามได้นะ เออคำนามมาขยายคำนามเนี่ยอย่างเช่นคำนี้ไง school bus ไง เห็นไหมเออนะคะ เราเอาคำว่า school มาขยาย bus แปลว่ารถ ใช่แปลว่ารถโรงเรียน ถามว่าเวลารถโรงเรียนมีหลายคันน่ะ school เติม s ได้ปะไม่ได้ถึงแม้ว่าจะมีหลายโรงเรียนก็ตาม เข้าใจไหมนี่คือจุดที่เขาสอบออกก็คือว่า school เนี่ย ตรงเนี้ยคำที่มาขยายต้องทำไมคำที่มาขยายต้องทำไมคะ ต้อง เออ เนี่ยแค่นี้ต้องไม่เติม s ดังนั้นเนี่ยการจะใส่อะเป็นพหูพจน์เราใส่ได้แค่ที่ ตรงนี้เท่านั้น นี่คือจุดที่หนึ่งที่จะออกข้อสอบ นะนำมาสู่จุดที่สองนะคะ จุดที่สองคืออะไร จุดที่สองคือกรณีมันจะเป็นคำอย่างนี้ บอกว่าอายุสามขวบ เนี่ยเอาแค่สามพอ ได้ไหมเนี่ย เห็นอะไรนี้ไหมปกติเราพูดว่าถ้าเราบอกเด็กผู้ชายคนนี้อายุสามขวบรู้ภาษาอังกฤษว่าไง เด็กผู้ชายคนนี้อายุสามขวบรู้ภาษาอังกฤษว่าไง เด็กผู้ชายคนนี้อายุเราจะบอกว่าสามขวบสามขวบค่ะคุณ พี่บอกว่า how old is he อ่ะสมมติพี่ถาม how old is he แล้วเราก็เห็นว่า เฮ้ย นี่มันเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายคนนี้อ่ะเราจะตอบพี่ว่าเขาอายุสามขวบห้าขวบอะไรเงี้ย เราจะพูดว่าไง how old is he he is three year year เติม s ไหมคะ เออ ปกติอะเวลาเราเวลาเราอ่าพูดบอกว่า how old is he he is three year year ต้อง ใช่ ปกติที่เราพูดกันนะคะ years เติม s นะคะ he is three years old นะคะนะหรือว่าเราบอกว่า เออเราบอกว่า อ่า เราถามบอกว่า how long is the trip ถูกปะเราก็ต้องตอบว่า five days เนี่ยคือการใช้เป็นคำนาม ถ้าเราใช้เป็นคำนามมันจะเติม มันจะเติม เออ ถ้าใช้เป็นคำนาม มันจะเติม s เข้าใจไหมคะ เวลาเราใช้เป็นคำนามเป็น five days มันจะเติม s ทำไมอะติดตรงไหนหรือเปล่า ดูซิภาพไม่สวยเหรอ ดีเลย์จาก ฮะ เสียงพี่ delay เหรอ เยอะปะไม่เยอะเนาะจริงไม่ต้องก็ได้ ปากกับเสียงมันไม่ได้เยอะใช่ไหมล่ะ การ delay เกิดจากอะไรรู้ป่ะตัวเอง ถามเด็ก เครื่องไม่ดีอะไรเรา เออ การ delay เกิดจากส่วนใหญ่เหรอ การ delay จะเกิดจากสัญญาณอินเทอร์เน็ต วันนี้แสดงว่าวันนี้การที่ปากกับเสียงไม่ตรงกันอ่ะปกติมันตรงกันใช่ป่ะ แล้วเราเซตค่าเท่าเดิมใช่ป่ะ การ delay จากการใช้พวกการ live stream น่าจะเกิดจากสัญญาณอินเทอร์เน็ต และส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดขึ้นทำไมสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีเพราะ ไม่ได้จ่ายค่าเน็ตเออน้องโอมเก่งมากไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เกิดจากอะไรคะ เกิดจากอะไรอ้าวทายทายช่วยทายฝนตก เนี่ยปัญหาเลยเวลาปัญหาของของการทำพวกนี้ก็จะเกิดจากฝนตก เน็ตพี่ไป up speed ค่ะไม่อยากจะพูดช่วงโควิด <laughs> ไม่อยากเครื่องบิน delay ค่ะเรื่องเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ต delay เป็นเรื่องของคนละเหตุผลกันพี่เพิ่งไป up speed อินเทอร์เน็ตมา ช่วงโควิดน่ะที่มีสอนออนไลน์พี่ไป up speed อินเทอร์เน็ตเป็นอย่างดิบอย่างดีเลย แต่พี่รู้เลยว่าสองสามวันนี้ฝนตกพอฝนตกปุ๊บอะมันทำให้มันทำให้ปากกับเสียงอะมันจะไม่ตรงกันมันจะ delay นิดนึง แต่ทีนี้พอเวลาถ้าสมมติว่าเนี่ยอย่างตอนที่เราไลฟ์กันใช่ป่ะอันนี้บอกทางบ้านไว้ด้วยพอเวลาไลฟ์กันเราก็จะเห็นปากกับเสียงไม่เท่ากัน แต่พอไปขึ้นใน YouTube มันตรงเพราะอะไร พี่ไปเลื่อนไง พี่ก็ไปเลื่อนปากกับเสียงให้มันเท่ากันอีกทีนึง ใช้ระบบ manual manual เลื่อนนะคะ โอเค อ่ะ พี่มาต่อตรงนี้นะ ปกติอ่ะ ถ้าเราบอกว่า เด็กผู้ชายคนนี้อายุสามขวบ แล้วก็แบบ a boy is three years ปกติเวลาเราใช้ year เติม s ถูกปะนะคะ แล้วถ้าสมมติแล้วพี่ถามบอกว่า เนี่ย เราพูดกับว่า เออ เนี่ย ทริปเนี้ยยาวกี่วัน เราก็บอกว่า ห้า วัน แล้วก็ตอบ five days ประมาณนี้นะคะ หรือว่าเราอาจจะบอกว่า เฮ้ยเอ่อเอกสารเนี่ยมี ห้า หน้า แล้วก็ the document has ถูกปะ has five pages ถูกปะนี่คือการใช้แบบคำนาม คืออะไร the document เป็นประธาน has เป็น verb แล้วก็ five pages เป็นกรรมนี่คือการใช้แบบคำนาม แต่ตอนนี้ในสิ่งพวกนี้ค่ะ ลองมาใช้เป็นลักษณะของการเป็นส่วนค่ะ เออจำไว้เลยอ่ะ สัญลักษณ์ของมันนะดูง่ายๆ สมมุติว่าเราแบบ เฮ้ย แบบมันมันเป็นส่วนขยายหรือยังอะไรอย่างเงี้ย เราดูแล้วงงๆ ใช่ป่ะ เราก็ดูจาก hyphen ตัวนี้นะอ่ะ อันนี้คือ step ที่ หนึ่ง จบไป ต่อมา step ที่ สอง ก็คือเราอาจจะใช้การขยายแบบอะไรเอ่ย แบบที่ใช้ apostrophe s เข้ามานะคะอ่ะใช้ apostrophe s ใช่ใช่แต่อันนี้มันเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของแบบไม่ใช่คนนะ เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของแบบเออเหมือนกับเราใช้กับเรื่องของเวลาอย่างนั้นนะอ่ะใช้กับเรื่องของเวลา ตัวอย่างเช่นพี่บอกประสบการณ์สองปี อย่างเงี้ยประสบการณ์สองปี เราใช้คำว่าอะไรอ่ะ
A two years experience.
a two year จะเป็นอย่างนี้นะ a two year experience ประมาณนี้นะ a two year experience นะคะนะ year ก็ไม่เติม s แต่มันมีสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือลักษณะแบบนี้เราสามารถใช้กับ apostrophe ได้นะ เออ ซึ่งหนูอาจจะไม่เคยเห็น apostrophe คือการใช้แบบนี้ two year แล้วก็ apostrophe แล้วก็ experience ซึ่งถามว่าตรงนี้ year เติม s ป่ะ เติม <laughs> เติมจะเป็น two years อย่างนี้ แล้วเราใส่ apostrophe เราต้องใส่ s ป่ะ ไม่ต้องเพราะอะไรตรงนี้มี s อยู่ที่ years อยู่แล้ว เข้าใจไหมอ่าแล้วเราก็ใส่ experience ลงไป ผ่านไหมคะ นี่คือการใช้แบบเราเราสามารถใช้ apostrophe s เข้ามาได้ ทีนี้พอเป็น one year มันจะเป็น one year อย่างนี้ แล้วก็ apostrophe s แล้วก็ experience เนื่องจากว่าอะไรทำไมตรงนี้เป็น apostrophe ทำไมตรงนี้เป็น apostrophe s เพราะอันนี้มี s อยู่แล้ว เราเวลาเราใส่เราใส่แค่ apostrophe นะคะ ส่วนอันนี้มันไม่มี s ใช่ไหมอ่าเราใส่ apostrophe s พี่กำลังพูดถึงว่าอะไร apostrophe s สามารถที่จะใช้นอกจากการแสดงความเป็นเจ้าของแล้วอ่ะ มันยังมาสามารถใช้ในเคสนี้ได้อ่ะ พวกเวลาระยะทางอ่ะสามารถที่จะใช้ได้นะคะ ซึ่งเราก็จะไปเปรียบเทียบกันกับอันข้างบน นี่คือการใช้ hyphen เห็นปะอ่ะ two year เขาจะออกชอบออกข้อสอบตรงเนี้ยว่า เฮ้ย นี่นะ นี่นะ year เห็นไหม year ต้องไม่เติม s อะเคสเนี้ย เห็นปะในขณะที่ถ้าเป็นเคสเนี้ย มันจะใช้แบบเนี้ย two years experience อันนี้เป็น one years คือเวลาเราพูดอะมันเหมือนกันใช่ไหม แต่เวลาเขียนอะไม่เหมือน เห็นยัง เออ เนี่ย ก็คือจุดที่เราต้องการจะคุยนะคะ ดังนั้นเนี่ยสรุปวันนี้นะคะ เวลาที่เราพูดถึงการวางคำขยายอะนะคะ พี่ไล่ตั้งแต่แรกเลยว่าเราต้องการจะสื่ออะไร เราจะสื่อว่า เวลาที่เราอะใส่ความเป็นพหูพจน์อะเราจะใส่ไปที่คำนามหลัก เข้าใจไหมเราใส่ความเป็นพหูพจน์ เราใส่ไปที่คำนามหลักนะคะ ให้นึกถึงคำว่า school buses เนี่ยนะคะ อ่ะโอเคนะ school จะไม่ คือคำที่มาขยายอะนะคะ จะไม่ take plural เข้าใจนะ นี่คือจุดที่หนึ่ง และจุดที่สองที่นิยมออกข้อสอบมากเลยก็คือ เนี่ยจะเป็นลักษณะของตัวเนี้ย คือคำว่า year คือเวลาเจอข้อสอบอะถ้ามันถ้ามันเป็นสไตล์แบบนี้ให้คิดไว้เลยว่า อ๋อ มันต้องออกเรื่องของว่าเติมหรือไม่เติม s ซึ่งถ้ามันอยู่ในจุดของการเป็นส่วนขยาย two year จะไม่เติม s จุดสังเกตคือแล้วว่าเป็นส่วนขยาย หนึ่ง ส่วนขยายจะอยู่หน้าคำนาม และ สอง ส่วนขยายจะกั้นกันด้วย hyphen เห็นยัง โอเคนะคะ และในลักษณะของช่วงเวลาเราสามารถที่จะใช้ apostrophe เข้ามาได้ เออ ใช้ apostrophe เข้ามาได้นะ การใช้ apostrophe ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือว่า อ่ะ one year อย่างเงี้ยนะคะ เราใส่ apostrophe s แต่ถ้าพอเป็น two years ปุ๊บ ใส่มาตามปกติเลยเหมือนมีคำนาม สอง ตัวอย่างนี้ แต่ทีนี้เนื่องจากมันเป็น two years ใช่ไหม year มันก็ทำไม มัน สอง ปีมันต้องเติม s ใช่ไหมพอเวลาเติม s อ่ะกฎของการใส่ apostrophe ก็คือเรามี s อยู่แล้ว เราไม่ต้องใส่ apostrophe s อีก เราใส่แค่ apostrophe แค่ตัวเดียวเท่านั้น เออ อันนี้ผ่านนะ ก็ค่อนข้างจะมีความแบบมันจะมีเลเวลของความซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึง ตัวนี้ออกข้อสอบ admission ที่พี่บอกอะว่าเขาบอกว่าเดินป่าระยะทาง สอง กิโล สอง ไมล์อย่างเงี้ยใช่ป่ะ แล้วเอาคำว่า two kilometer หรือ two mile ไปขยายคำว่าการเดิน ถูกไหมดังนั้นเนี่ยพอมี hyphen กั้นกันปุ๊บ two mile two kilometer ถึงแม้ว่ามันจะเป็น สอง แต่คำว่า mile กับ kilometer นั้นมันจะไม่ ไม่ ไม่อะไร <laughs> เฮ้ย เวลาเรามีเอาคำว่า two mile two ขีด mile two ขีด kilometer ไปขยายคำนามคือการเดินที่อยู่ด้านหลัง ไอ้คำว่า mile คำว่า kilometer จะต้องไม่ เออ จะต้องไม่เติม s เนี่ย point ของมันอะคือณจุดนี้ เวลาออกข้อสอบเนี่ยให้หนูรู้ไว้เลยว่าเขากำลังจะคุยกับเราในเรื่องของการเป็น plural อ่ะ ประมาณนั้นนะคะ วันนี้ก็ไลฟ์เราก็จบแค่นี้นะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาพบกันนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอันนี้เราจะไปติดไปตัดต่อขึ้นใน YouTube ต่อไปปากเสียง delay ไม่เป็นไรไม่ไม่ว่ากัน เพราะว่าเดี๋ยวไปตัดจนมันตรงนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน